นางสาวภัทรนิษฐ์ จันทร์ลอย 6 นางสาวณัชชา โพธิ์ศรี
ถ่ายอย่างเงี้ยควายใส่แมสกันได้ปะ
โขนกลางแปลง โขนกลางแปลงคืออะไร
โขนกลางแปลง เป็นการแสดงโขนบนพื้นดินกลางสนามหญ้า ไม่ต้องปลูกโรงให้แสดง ใช้ฉากตามธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ เป็นต้น
ฟังด้วยนะ เดี๋ยวถามนะ มีคะแนนเก็บ ลง YouTube
โขนกลางแปลงมีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แต่เดิมการแสดงดำเนินเรื่องการพากย์เจรจา แต่ในสมัยปัจจุบันนี้ได้นำเอาศิลปะการแสดงโขนในโรงในที่มีการขับร้องและจับระยะระบำฟ้อนเข้าไปแสดงในโขนกลางแปลง ทำให้ศิลปะการแสดงโขนกลางแปลงเป็นแบบเดียวกับโขนในโรง
อ่านในโทรศัพท์ จะได้ไม่ต้องหันไป อ่านในโทรศัพท์ อาร์ตอ่านในโทรศัพท์
เจิงมานี่ดิล่ะ
โขนกลางแปลงคืออะไร ดนตรีประกอบการแสดงในวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่หรือเครื่องคู่ก็ได้ สุดแท้แต่มาตรฐานของงานในสมัยโบราณ วงปี่พาทย์วงนั้นก็บรรเลงให้ตัวโขนแสดงปัจจุบันมีเครื่องขยายเสียงได้ยินไปทั่วบริเวณจึงมีวงปี่พาทย์จะต้องมีอย่างน้อยสองวงผลัดกันบรรเลงเนื่องจากสนามกว้างไปไกล ปี่พาทย์ใดวงเพียงเดียว ลักษณะเครื่องแต่งกายของตัวโขน จึงมีวง
ลักษณะเครื่องแต่งกายของตัวโขน